ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ที่ใต้คลิปนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้สติในการตัดสินใจ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยค่ะ คลิปนี้เป็นสูตรคำนวณหลักร้อยบนสถิติ 8 งวดนะคะ สูตรหลักร้อยนี้เป็นสูตรที่ลงให้ใหม่นะคะ ก็ลองดูไปนะคะสำหรับสูตรนี้ค่ะ ใช้หลักแสนบวก 10 ท้ายครั้งที่ 2นำมาบวก 2 บวก 2 บวก 4 นะคะ สถิติเริ่มตั้งแต่งวดที่ออก 5 7 8 1 7 1 2 ตัวล่างออก 8 3 นะคะ มาคำนวณพร้อมกันเลยค่ะ ในงวดนี้ใช้ 5 บวก 4 5 บวก 4 ได้ 9 นำ 9 มาบวก 9 บวก 2 ได้ 11 ใส่ 1 1 บวก 2 ได้ 3 3 บวก 4 ได้ 7 ได้เลขเด่น 1 3 7 ผลการออกรางวัล 3 ตัวบนออก 3 7 2 หลักร้อยเข้าเลข 3 นะคะ ต่อไปใช้ 3 บวก 9 3 บวก 9 ได้ 12 นำ 2 มาบวก 2 บวก 2 ได้ 4 4 บวก 2 ได้ 6 6 บวก 4 ได้ 10 ใส่ 0 4 6 0 ผลการออกรางวัล 3 ตัวบนออก 0 3 7 หลักร้อยเข้าเลข 0 ค่ะ ต่อไปใช้ 0 บวก 3 0 บวก 3 ได้ 3 นะคะ นำ 3 มาบวก 3 บวก 2 ได้ 5 5 บวก 2 ได้ 7 7 บวก 4 ได้ 11 ใส่ 1 5 7 1 ผลการออกรางวัล 3 ตัวบนออก 7 6 1 ค่ะ หลักร้อยเข้าเลข 7 ต่อไปใช้ 0 บวก 4 0 บวก 4 ได้ 4 ค่ะ นำ 4 มาบวก 4 บวก 2 ได้ 6 6 บวก 2 ได้ 8 8 บวก 4 ได้ 12 ใส่ 2 เลขเด่น 6 8 2 ผลการออกรางวัล 3 ตัวบนออก 2 5 8 หลักร้อยเข้าเลข 2 ค่ะ ต่อไปใช้ 0 บวก 0 นะ 0 บวก 0 ได้ 0 นำ 0 มาบวก 0 บวก 2 ได้ 2 2 บวก 2 ได้ 4 4 บวก 4 ได้ 8 2 4 8 เลขเด่น ผลการออกรางวัล 3 ตัวบนออก 2 3 5 หลักร้อยเข้าเลข 2 ค่ะ ต่อไปใช้ 6 บวก 2 6 บวก 2 ได้ 8 นำ 8 มาบวก 8 บวก 2 ได้ 10 ใส่ 0 0 บวก 2 ได้ 2 2 บวก 4 ได้ 6 0 2 6 ค่ะ ผลการออกรางวัล 3 ตัวบนออก 0 6 8 หลักร้อยเข้าเลข 0 ต่อเลยนะใช้8บวก1 8บวก1ได้9นำ9มาบวก9บวก2ได้11ใส่1 1บวก2ได้3 3บวก4ได้7 1 3 7ค่ะ ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก159หลักร้อยเข้าเลข1ค่ะ ต่อไปใช้8บวก1 8บวก1ได้9นำ9มาบวก9บวก2ได้11ใส่1 1บวก2ได้3 3บวก4ได้7 1 3 7นะคะเลขเด่นผลการออกรางวัล3ตัวบนออก308หลักร้อยเข้าเลข3ค่ะ ทีนี้มาคำนวณสูตรนี้นะคะในงวดวันที่17กุมภาพันธ์2565ใช้9บวก8นะคะ หลักแสนคือเลข9 10ท้ายครั้งที่2คือเลข8 9บวก8ได้17นำเลข7ตัวท้ายมาบวกเลขคงที่ค่ะสูตรนี้ได้เลขเด่น3ตัว7บวก2ได้9 9บวก2ได้11ใส่1 1บวก4ได้5ค่ะ เลข9เลข1เลข5นะคะหลักร้อยบนงวดนี้1ใน3ตัวนี้จะมีเลขไหนไหมเห็นหรือไม่สูตรนี้ลงให้ใหม่นะคะสำหรับสูตรหลักร้อยลองเลือกพิจารณากันดูค่ะใครชอบเลขไหนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ